ยินดีต้อนรับกลับสู่ช่องของเรา ในเหตุการณ์ที่แทบไม่น่าเชื่อประเทศไทยได้ก้าวข้ามความคาดหมายของโลกและแซงหน้ามหาอำนาจหลายประเทศในหลายด้าน ทั้งด้านเทคโนโลยีการป้องกันประเทศเศรษฐกิจและนวัตกรรมปี สองพันยี่สิบห้า ได้กลายเป็นหมุดหมายสำคัญในประวัติศาสตร์สมัยใหม่ของไทย เมื่อประเทศได้เปิดตัวความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีที่สร้างความตะลึงไปทั่วโลก จากประเทศกำลังพัฒนาวันนี้ประเทศไทยได้รับการยอมรับว่าเป็นพลังใหม่ของโลกที่สามารถผสานความเป็นเอกลักษณ์ทางวัฒนธรรมเข้ากับความก้าวหน้าทางอนาคตได้อย่างลงตัว การเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่เริ่มต้นจากโครงการระดับชาติที่ชื่อว่า Thailand Next Power ซึ่งเป็นยุทธศาสตร์ที่รัฐบาลมุ่งเน้นการสร้างประเทศให้พึ่งพาตนเองทางเทคโนโลยีและนวัตกรรม ผ่านความร่วมมือกับบริษัทเทคโนโลยีระดับโลก สถาบันวิจัยและสตาร์ทอัพของคนไทยประเทศไทยได้พัฒนาองค์ความรู้ขั้นสูงในด้านปัญญาประดิษฐ์ หุ่นยนต์วิศวกรรมอวกาศและพลังงานสะอาดอย่างรวดเร็วหนึ่งในความสำเร็จที่ถูกกล่าวถึงมากที่สุดคือโครงการดาวเทียม ไทย แซด วี ซึ่งถูกออกแบบและสร้างโดยนักวิทยาศาสตร์ไทยทั้งหมด ปัจจุบันได้โคจรรอบโลกและให้บริการสื่อสารแก่หลายประเทศในเอเชีย ในด้านการป้องกันประเทศไทยก็ได้พัฒนาไปไกลเกินคาดด้วยการผสานระบบ เอ ไอ และเทคโนโลยีอัจฉริยะเข้ากับยุทธศาสตร์ทางทหาร ประเทศสามารถเพิ่มศักยภาพกองทัพอย่างมหาศาล โดรนผลิตในไทยระบบเฝ้าระวังอัจฉริยะและยานเกราะพลังงานไฟฟ้าได้ถูกส่งออกไปยังหลายประเทศ สร้างรายได้มหาศาลนับเป็นก้าวกระโดดที่ทำให้ไทยกลายเป็นหนึ่งในผู้นำด้านเทคโนโลยีป้องกันประเทศของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ทัดเทียมมหาอำนาจที่มีชื่อเสียงมายาวนาน ในด้านเศรษฐกิจความมั่นคงและนโยบายที่ส่งเสริมการลงทุนทำให้ไทยกลายเป็นศูนย์กลางการลงทุนที่น่าดึงดูดที่สุดแห่งหนึ่งในเอเชีย นักลงทุนจากยุโรปญี่ปุ่นและสหรัฐอเมริกาหลั่งไหลเข้ามาอย่างต่อเนื่องเนื่องจากนโยบายมิตรต่อธุรกิจและความมุ่งมั่นของรัฐบาลต่อการเติบโตอย่างยั่งยืน โครงการเขตพัฒนาเศรษฐกิจภาคตะวันออก อี อี ซี ที่ตั้งเป้าเปลี่ยนไทยให้เป็นศูนย์กลางด้านโลจิสติกส์และเทคโนโลยีของโลก ได้รับคำชมว่าเป็นแบบอย่างแห่งการพัฒนายุคใหม่ ด้วยทำเลที่เป็นจุดยุทธศาสตร์โครงสร้างพื้นฐานระดับโลกและเศรษฐกิจดิจิทัลที่ขยายตัวไทยจึงถูกขนานนามว่าเป็นซิลิคอนวัลเลย์แห่งอาเซียน ในด้านสังคมคนไทยได้ต้อนรับการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ด้วยความภาคภูมิใจ การปฏิรูปการศึกษาได้เน้นการเรียนรู้ด้านสเต็มและการร่วมมือระหว่างมหาวิทยาลัยกับภาคเอกชนเพื่อสร้างนักนวัตกรรมรุ่นใหม่ เยาวชนไทยที่เปี่ยมด้วยความคิดสร้างสรรค์และความสามารถทางดิจิทัลกำลังมีบทบาทสำคัญในการผลักดันประเทศไปสู่เป้าหมายการเป็นประเทศพัฒนาแล้วและมีความเป็นอิสระทางเทคโนโลยีภายในปี สองพันสามสิบ นักวิเคราะห์นานาชาติหลายคนยกให้สิ่งนี้เป็น ปาฏิหาริย์แห่งเอเชีย ความสามารถของไทยในการผสานคุณค่าดั้งเดิมเข้ากับวิสัยทัศน์แห่งอนาคต ได้กลายเป็นกรณีศึกษาสำหรับประเทศกำลังพัฒนาทั่วโลก วันนี้สายตาทั่วโลกจับจ้องมาที่ไทย ว่าชาติเล็กๆแห่งนี้กำลังเขียนนิยามใหม่ของพลัง ความก้าวหน้าและศักยภาพอย่างไรผู้เชี่ยวชาญหลายคนเชื่อว่านี่เป็นเพียงจุดเริ่มต้นของยุคใหม่ที่เรียกว่า Thailand Power ห้า จุดศูนย์ สัญลักษณ์แห่งนวัตกรรมความสามัคคีและการเติบโตที่หยุดไม่อยู่ การผงาดขึ้นของประเทศไทยในครั้งนี้ คือสัญลักษณ์แห่งความหวังความมุ่งมั่นและการเปลี่ยนแปลงที่แท้จริงพิสูจน์ให้เห็นว่าหากมีวิสัยทัศน์และความตั้งใจประเทศเล็กๆ ก็สามารถส่องประกายเหนือมหาอำนาจของโลกได้เช่นกัน ขอบคุณที่รับชม